สำหรับใครที่สนใจเติมเกม MIR4 ทางเรามีร้านจรชาวไร่ให้บริการ ถูกสะดวกปลอดภัยการันตีโดยช่องผมเองนะครับ ที่สำคัญเลยมีเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายด้วยนะไม่ว่าจะเป็น RX MIR4 Conmaster และอื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะ มีเพจไลน์เบอร์โทร 3 ช่องทางเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับ เราอยู่กันในช่องน้องมะดำตัวกลมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR4 หรือว่า Mir4 นะครับ คุณผู้ชมครับจำคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหมที่ผมบอกแหล่งขุดแร่ Dark Steel นะครับ ในเมืองบิชอนซ่อนเลนนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสถานที่เพิ่มเติมนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นแอบไปขุดกันเพิ่มเติมได้นะครับ แต่หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปก็ไม่รู้ว่าจะไปทัวร์ลงอีกไหมนะ <laughs> แต่เป็นอีกหนึ่งสถานที่แล้วกันนะครับ จะได้กระจายกันไปเนาะแหล่งขุดแร่ในวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับที่เหมือนกับบีชอนซ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าที่ไหนนะ เริ่มที่แผนที่นะครับ เริ่มที่แผนที่โลกนะคุณผู้ชม แล้วก็เลือกมาที่พื้นที่หุบเขาอสรพิษครับ อันนี้คุณผู้ชมจะต้องทำ quest หลักมาก่อนนะ โดยประมาณก็ประมาณช่วง 40 กว่าๆนะครับทำ quest หลักมาให้ เข้าหุบเขาอสรพิษได้ก่อนนะครับ นี่แล้วก็มาที่นี่เลย นะครับ สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยก็คือหุบเขาอสรพิษเร้นลับนะครับกดเข้าไป อันนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับบีชอนซ่อนเลนครับ มี 4 ชั้นเหมือนกันเลยนะครับ เท่าที่ทราบเนี่ย ชั้น 3 ชั้น 4 เนี่ยก็จะมีแต่สีฟ้าขึ้นไปนะครับ เท่าที่ผมลองเข้าไปทดสอบดูนะ เดี๋ยวผมจะไปลองดูชั้นแรกก่อนว่าบรรยากาศเป็นไงครับ เข้าไปเลย มันก็จะเป็นถ้ำเหมือนกันเลยคุณผู้ชมนะครับ ก็จะมีวงมีแร่นะ ชั้นแรก จะค่อนข้างเงียบเลยครับ <laughs> เงียบเลยมันไม่ค่อยมี สีฟ้านะครับ อันนี้ เริ่มสีเขียวนะครับ ก็จะดูเงียบๆหน่อยนะชั้นแรก อันนี้มีคนนะ อันนี้มีฟ้านะครับ อันนี้เขียวนะ เขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศชั้น 2 กันบ้างดีกว่านะครับ ชั้น 2 ก็ยังคงมีสีเขียวนะครับ เหมือนที่มีชอนเลย อันนี้ก็จะเริ่มมีคนแล้วนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังว่างอยู่นะครับส่วนใหญ่คนยังไม่ค่อยรู้นะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะ ก็ยังจะไปขุดอยู่ตรงที่บีชอนกันค่อนข้างเยอะครับ เยอะทุกชั้นเลยก็ว่าได้นะ ชั้นนี้ก็ยังมีว่างๆอยู่ อันนี้มีสีแดงนะครับ เขียวนะนี่มีฟ้าว่างอยู่นะครับ โอเคก็ดูบางตาดีนะเดี๋ยวเราไปดูชั้น3กัน ที่จะเริ่มมีสีฟ้านะครับ Monster ใน dungeon นี้นะครับโหดมากนะคุณผู้ชม นี่เวล67นะเรียกได้ว่า ถ้าเกิดใครมาตีคุณแล้วโดนม่อนตบเนี่ยตายได้เลยนะ ถ้า <laughs> ไม่เก่งพออันนี้ครับเริ่มที่สีฟ้าเลยนะเห็นไหม เหมือนกับบีชอนซ่อนเล่นเลยครับ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มหนีมาขุดที่นี่กันนะครับ เห็นไหมนี่สีฟ้าครับ อันนี้ชั้น3คนจะเริ่มเยอะแล้วเพราะว่า มันสตาร์ทที่สีฟ้านั่นเองนะครับ ดูซิไม่เขียวหรือเปล่านี่แม่ฟ้าเห็นไหม มันก็ยังพอจะมีที่ว่างอยู่บ้างครับ ชั้น4ก็เหมือนกันนะครับชั้น4ก็จะเริ่มที่ฟ้าเลยนะครับ ดูซิ นี่คนเต็มเลยฮะ แต่ดูบางตา ดูบางตากับบีชอนนี่แบบว่า <laughs> คนเดินแบบรอเสียบเลยฮะ นี่โอเคอยู่นะ นี่ครับเห็นไหมเริ่มที่ฟ้าเลยครับเห็นไหม ชั้น4ก็น่าจะคนเยอะกว่านี้หน่อยนะครับส่วนใหญ่จะไปชั้น4กัน เดี๋ยวนี้เยอะเลยนะเห็นไหมมีดงมีแดงด้วยนะครับ อันนี้ map common จะไม่ค่อยกล้ากดกันนะครับตรงนี้ถ้าเป็น danger เนี่ย danger จะไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ แหล่งขุดแร่หนึ่งที่นะครับสำหรับใครที่ข้ามมาหุบเขาสอดพิษแล้วเนี่ยก็มาขุดที่นี่บ้างก็ได้นะครับมันก็จะมีสถานที่ให้เราขุดเพิ่มเติมนะไม่ใช่ว่ามีแค่ตรงบีชอนซ่อนเลยนะครับตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็มาแนะนำแหล่งขุดแร่เพิ่มนะครับเผื่อใครแบบ รู้สึกว่าบีชอนมันเยอะจังเลยมีที่อื่นอีกไหมอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยครับที่หุบเขาสอดพิษเร้นลับนะหลังจากนี้ที่คลิปเผยแพร่ไปมันก็อาจจะไม่เร้นลับอีกแล้วนะครับ มัน <laughs> ก็อาจจะมีคนมาหนาแน่นกว่าเดิมนะอาจจะสถานที่นี้ก็โอเคครับประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับนะมีแร่ก็แบ่งๆกันขุดนะฮะ ส่วนใครจะกดกันนั้นแนะนำชั้น4นะฮะชั้น4อัดได้เลย <laughs> แนะนำเลยฮะชั้น4นะสวัสดีครับช่องแม่ดำต้นกลมนะครับในเกม Mir4 หรือว่า MR4 ต้องขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคอนเทนต์หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจุ๊บจ้า